นะ นะครับทีนี้เนี่ยมือเราไม่ได้วางอย่างนี้มือเราต้องเพิ่มเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้กล้ามอยู่ตรงนี้วางลงไป นี่คือเส้นสองนะครับให้สไลด์ไปลักษณะนี้ ความรู้สึกของเราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเจอเนินเนื้อแล้วก็เจอร่องเนื้อก็คือร่องเส้นสอง ให้กดความรู้สึกไปตรงร่องนั้นนะครับ เนี่ย อ่านะกดความรู้สึกไปที่ร่องสองซึ่งร่องที่สองเนี่ยมันจะมาต่อกับสะบักพอดีนะครับพอมาถึงสะบักตรงนี้ปุ๊บคุณไปที่ใช้หลังแขนเหมือนกันนะครับ ไปถึงตรงให้ถึงข้อศอกเห็นไหม ถึงข้อศอกตรงนี้แล้วก็ดึงกลับมือหงายตลอดเห็นไหมครับดูมือหงาย ปุ๊บไปที่รอบสะบักเห็นไหมไปที่รอบสะบัก ปุ๊บ แล้วก็หงายกลับมา แล้วก็หงายแล้วก็ไปที่สีข้าง ไปถึงช่วงเอว เห็นไหม เคลื่อนไหวต่อเนื่องกันนะครับ เคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน